4 เทคนิคนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นสร้างเสน่ห์ในตัวคุณเอง และสามารถที่จะดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย หรือความสำเร็จหรือโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณได้แบบง่าย ๆนะครับ เทคนิคที่1ครับคือการที่คุณนั้น ทำตัวให้หลั่นล้านะครับทำตัวเองให้มีอารมณ์ที่ดีมีความสุขอยู่ตลอดทั้งวันนั่นเองนะครับ เทคนิคที่2ครับคือการที่คุณนั้นเป็นตัวเองแบบไม่เกรงใจใครนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นนะครับ เป็นตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ส่วน เทคนิคที่3ครับคือการที่คุณนั้นฝึกยิ้มบ่อยๆนะครับ ยิ้มให้กับทุกๆสถานการณ์ ยิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับผู้อื่น นะครับ อย่างน้อยรอยยิ้มก็เป็นธรรมทานที่ดีให้กับผู้อื่นได้นะครับ ส่วนเทคนิคที่4นะครับคือการที่คุณนั้นปรับลุคตัวเองให้ดูดีอยู่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับ ส่วนเทคนิคที่5นะครับคือการที่คุณพาตัวเองนั้นไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีหรือคนสำเร็จนั่นเองนะครับ ก็5เทคนิคนี้มันก็จะทำให้คุณนั้นสามารถดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย และก็สร้างเสน่ห์ในตัวคุณเองได้ง่าย ๆนะครับ ผมครูไดถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ